สัตว์เลี้ยงที่น่ารักที่สุดในโลก มองหาสัตว์เลี้ยงน่ารักกันอยู่หรือเปล่า เมื่อความเหงามาเยือน การมองหาเพื่อนรู้ใจสักคนย่อมเป็นเรื่องธรรมดา แต่เพื่อนรู้ใจอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นมนุษย์เหมือนกันเสมอไป แค่มีเจ้าสัตว์เลี้ยงน่ารักสักตัวไว้คอยอยู่ข้างๆ ก็ปลอบประโลมจิตใจให้คลายเหงาได้แล้ว แต่การเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับทุกคน สัตว์เลี้ยงบางชนิดก็ต้องการการดูแลเป็นพิเศษ และมีข้อจำกัดมากมาย อยากรู้ว่ามีสัตว์เลี้ยงชนิดใดบ้างที่เป็นเพื่อนรู้ใจ เพื่อนคลายเหงา รวมถึงเลี้ยงไว้ดูเพลินๆ ต้องตามไปดูกันเลย 1. หมูแคระ เป็นหมูที่มีรูปร่างอ้วนท้วม มีหัวค่อนข้างใหญ่และขาสั้น ซึ่งมีการพัฒนาหมูสายพันธุ์นี้ขึ้นมาในประเทศอังกฤษ ก่อนจะนิยมไปทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นอเมริกาหรือยุโรป ถ้าเป็นหมูแคระพันธุ์แท้จากเวียดนามมักจะมีตัวสีดำ หูตั้ง และหางตรง เมื่อโตเต็มวัยความสูงจะอยู่ที่ประมาณ 36-50 เซนติเมตร และมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 30-60 กิโลกรัม หมูแคระเป็นหมูที่มีนิสัยซุกซน ขี้อ้อน ชอบอยู่กับคนเลี้ยง มีความฉลาดมาก และเป็นสัตว์ที่รักสะอาดมาก และเข้ากับคนง่าย แต่หมูก็คือหมู ยังมีพฤติกรรมเดิมอยู่กับตัว อย่างพฤติกรรมการที่ชอบคุ้ยดิน อยู่ไม่ค่อยนิ่ง ชอบเดินไปรอบๆ ดื้อบ้างในบางครั้ง ผู้เลี้ยงจึงควรฝึกนิสัยให้เป็นระเบียบ หมูแคระสามารถฝึกสอนได้เป็นหมูที่มีความฉลาดพอตัวเลยทีเดียว 2. เต่าบก เต่าบกเป็นกลุ่มสัตว์เลื้อยคลานที่มีลักษณะพิเศษ คือกระดองหนา แข็ง และขาสั้นแข็งแรง พวกมันมีถิ่นกำเนิดในแหล่งที่อยู่อาศัยที่หลากหลาย รวมถึงป่า ทุ่งหญ้า ทะเลทราย และพื้นที่ชุ่มน้ำ และพบได้ทุกทวีปยกเว้นแอนตาร์กติกา เต่าบกมีหลายชนิด ตั้งแต่ขนาดเล็กไปจนถึงขนาดใหญ่ และมีลักษณะทางกายภาพและพฤติกรรมที่หลากหลาย เต่าบกขึ้นชื่อเรื่องการเคลื่อนไหวที่เชื่องช้า และอายุขัยที่ยืนยาว และหลายชนิดนิยมเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยง เนื่องจากธรรมชาติที่บึกบึน และต้องการการดูแลที่ค่อนข้างง่าย เต่าบกยังมีความสำคัญทางนิเวศวิทยา เนื่องจากพวกมันมีบทบาทในการกระจายเมล็ดพืช และการเติมอากาศในแหล่งที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติของพวกมัน 3. เม่นแคระ เจ้าเม่นแคระนี้มีหน้าตาละม้ายคล้ายหนู เพียงแต่มีขนที่แหลมกว่าเท่านั้น มีจมูกแหลมยื่นออกมาจากใบหน้า มีหนวดคล้ายๆกับแมว หรือว่าสุนัข เพียงแต่หยาบกว่าเล็กน้อย แต่เจ้าเม่นแคระจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอยู่ตรงขนที่ลำตัว โดยขนของเจ้าเม่นแคระนี้จะมีความหยาบหนากว่าขนเม่นชนิดใหญ่ และมีขนาดสั้นกว่า ซึ่งจะไม่สลัดขนใส่คู่ต่อสู้ เพียงแต่พองขนเท่านั้น ส่วนของอุ้งเท้ามีเล็บเล็กๆ 5 เล็บด้วยกัน จะเห็นฟันสองซี่ แววตาสีดำจะเป็นประกายมันวาว ส่วนสีของขนนั้นจะมีตั้งแต่โทนสีดำ สีน้ำตาล แซมด้วยสีเหลืองอ่อนๆ ไปจนถึงสีขาวตาดำ และขาวตาแดงก็มี และสิ่งมหัศจรรย์ของเจ้าสัตว์ชนิดนี้ คือมันมีระบบหายใจคล้ายกับมนุษย์ โดยมีอวัยวะที่สำคัญคือ หัวใจที่เป็นระบบสูบฉีด และมีความทนทานในทุกสภาวะ ไม่ว่าจะเป็นอากาศที่ร้อนชื้น หรือว่าในที่ฝนตกชุก เพราะตามสัญชาตญาณเดิมนั้น เม่นเป็นสัตว์ป่าเลือดอุ่นที่เลี้ยงลูกด้วยนม ซึ่งโดยธรรมชาติแล้วมักจะอาศัยบนต้นไม้ ซากไม้ มันชอบหลบซ่อนตามโพรง ส่วนใหญ่ชอบกินแมลง และสัตว์เล็กๆ 4. หนูแฮมสเตอร์ หนูแฮมสเตอร์ เป็นสัตว์ฟันแทะที่สามารถเพาะพันธุ์ได้มากมายในบ้านเรา ราคาไม่แพง สามารถหาซื้อมาเป็นสัตว์เลี้ยงตัวแรกได้อย่างไม่ต้องลังเล หนูแฮมสเตอร์ มีหลายพันธุ์ด้วยกัน ที่ฮิตกันมากๆในช่วงแรกๆ จะเป็นพันธุ์ใจแอน เมื่อเขาโตเต็มที่จะมีขนาดใหญ่ประมาณฝ่ามือ หลังจากที่พี่ใหญ่ใจแอนทำความคุ้นชินกับตลาดบ้านเรามาพอสมควรแล้ว พันธุ์อื่นๆที่มีขนาดเล็กน่าทะนุถนอมก็ทยอยออกมามากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์โลโบ พันธุ์วินเทอร์ไวท์ ซึ่งมีขนาดเล็กกว่าเกินครึ่งของพี่ใจแอน แต่ก็ปราดเปรียวและไม่เชื่องเท่า 5. หนูแกตบี้ สัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีฟันแทะชนิดหนึ่ง มีถิ่นกำเนิดมาจากทวีปอเมริกาใต้ และกระจายไปทั่วโลก ไม่นิยมบริโภค เพราะรสชาติไม่ค่อยอร่อย แต่นิยมเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงสวยงาม และเป็นหนูทดลอง ในบ้านเราเรียกว่าหนูตะเภา สันนิษฐานว่าถูกนำเข้าสู่ประเทศไทยครั้งแรก โดยชาวจีนทางเรือสำเภา หรือเรือตะเภา สรุปได้ว่าหนูแกตบี้กับหนูตะเภาเป็นตัวเดียวกัน แต่ที่นิยมเลี้ยงเป็นสัตว์สวยงาม จะมีการนำมาผสมกับพันธุ์จากต่างประเทศ ทำให้มีรูปร่างสวยงามต่างไปจากพันธุ์ดั้งเดิม ทั้งมีขนสั้น ขนยาว สีขาวสลับแดง ดำ น้ำตาล สีส้ม ส่วนราคาจึงแพงพอสมควร ตั้งแต่หลักพันไปถึงหมื่นบาทเลยทีเดียว 6. ชูการ์ไรเดอร์ หรือในอีกชื่อที่หลายคนอาจคุ้นหูมากกว่าคือกระรอกบิน เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็ก มีหางยาว ชูการ์ไรเดอร์มีตาโตเพื่อช่วยนำทางในความมืด ซึ่งโดยธรรมดาแล้วตัวผู้จะมีขนาดใหญ่กว่าตัวเมีย มีความยาวลำตัวตั้งแต่ปลายจมูกจนถึงปลายหาง ประมาณ 24-30 เซนติเมตร มีขนหนานุ่มปกคลุมลำตัว มีสีขนตั้งแต่สีเทาไปจนถึงสีเหลืองโทนน้ำตาล มีแถบสีดำตามลำตัว เหมือนเป็นลายให้เจ้ากระรอกบินตัวจิ๋วมีสีสันมากยิ่งขึ้น เจ้าชูการ์ไรเดอร์เป็นสัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางคืน จึงทำให้กระรอกบินตัวน้อยนี้มีสัญชาตญาณที่ดีมากๆ ทั้งดวงตากลมโต ที่ช่วยในการมองเห็นที่มืด อีกทั้งยังมีใบหูที่สามารถหมุนได้ สามารถทำให้ระบุตำแหน่งของสิ่งต่างๆได้ดีมาก ทำให้เจ้าชูการ์ไลเดอร์ได้ชื่อเป็นหนึ่งในอัจฉริยะนักล่าอีกด้วย โดยอุปนิสัยของน้องคือชอบปีนป่ายสิ่งต่างๆ เพื่อได้อยู่ที่สูง ซึ่งด้วยนิสัยลักษณะนี้อาจทำให้เจ้าของมีเจ็บตัวกันบ้างจากการข่วน แต่น้องก็ไม่ได้ตั้งใจนะ 7. ชินชิล่า เป็นหนูเมืองหนาวในทวีปอเมริกาใต้ ที่ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในสัตว์ที่ขนนุ่มที่สุดในโลก ด้วยขนเส้นเรียวเล็กกว่า 70-80 เส้น ที่ขึ้นตามแต่ละรูขุมขนเล็กจิ๋วของน้องๆ ทำให้ได้ขนแน่นๆ แต่สัมผัสนุ่มนิ่มไปหมดทั้งตัวนั่นเอง ชินชิล่าเป็นสัตว์ฟันแทะที่ออกหากินตอนกลางคืน หน้าตาคล้ายหนูตะเภา แต่ตัวกลมปุ๊กปิ๊กและขนสั้น มีหางยาวคล้ายกระรอก สามารถกินได้ทั้งพืชผักผลไม้ ธัญพืช และแมลงเล็กๆ เป็นต้น โดยในปัจจุบันชินชิล่าที่อาศัยอยู่ตามธรรมชาตินั้น มีจำนวนน้อยลงมากจนใกล้สูญพันธุ์ ชินชิล่าที่เลี้ยงกันแพร่หลายนั้นเป็นน้องๆที่มาจากฟาร์มเพาะทั้งสิ้น หากคุณกำลังมองหาสัตว์เลี้ยงตัวจิ๋วสักหนึ่งตัว แต่ไม่รู้จะเลี้ยงอะไรดี ให้น้องชินชิล่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกก็จะได้มีก้อนนุ่มเป็นของตัวเองกันนะ 8. แมว ไหนใครเป็นทาสแมวบ้าง ยอมรับมาซะดีๆ เพราะน้องนอกจากจะน่ารักน่าชังแล้ว แมวยังเป็นสัตว์ที่อ้อนเราในบางครั้ง และบางครั้งก็ไม่ ความโลเลของใจแมวทำให้เราตกเป็นทาสมันไปได้โดยไม่มีอะไรมากั้น เหตุผลสำคัญน่าจะเป็นเพราะนิสัยอ้อน ชอบคลอเคลีย และช่างประจบของมัน นอกจากนี้ความรักอิสระของแมวยังถูกใจใครหลายๆคนที่ไม่มีเวลามากนักอีกด้วย โดยน้องเหมียวยอดฮิตที่เขานิยมเลี้ยงมีหลากหลายสายพันธุ์ที่ import มาจากเมืองนอกเมืองนามา ก็เช่น เปอร์เซีย หรือว่าจะเป็นน้องแมวพันธุ์ไทยแท้อย่างแมวสีสวาด รวมถึงที่โด่งดังไปทั่วโลกอย่างวิเชียรมาศ ซึ่งชาวต่างประเทศที่รู้จักกันในนามแมวสยาม อีกทั้งมีผลวิจัยออกมาว่าการเลี้ยงแมวหรือมีปฏิสัมพันธ์กับแมวทำให้ร่างกายของมนุษย์เราหลั่งฮอร์โมนที่ช่วยให้เรามีความสุขออกมาอีกด้วย ดังนั้นอาจเรียกได้ว่าแมวนั้นเป็นสัตว์ที่เหมาะกับผู้ที่ชอบสัตว์น่ารักน่ารัก 9. สุนัข ครองตำแหน่ง number one ได้ตลอดกาลสำหรับหมาสี่ขา เพราะนอกจากจะมีรูปร่างหน้าตาน่ารักน่าชัง แถมยังมีหลากหลายสายพันธุ์ให้เลือกเลี้ยงได้ตามใจคุณ อาทิถ้าชอบขนาดเล็กกระทัดรัดขนฟู ตากลมแป๋วแหวว ก็ต้องปอมเมอเรเนียน แต่ถ้าโปรดปราน เจ้าตูบตัวป้อม ตากลมๆ โปนๆ ใบหน้ายับย่นยู่ยี่ ก็ต้องเลือกปั๊ก ซึ่งเจ้าน้องหมานี้ยังได้ชื่อว่าเป็นสัตว์เลี้ยงที่ซื่อสัตย์และเลิฟเจ้าของมากๆ ฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนอยากมีองครักษ์สี่ขา ผู้แสนซื่อสัตย์เป็นของตัวเองสักตัว สุนัขคือคำตอบของคุณเลย น้องหมาเป็นเพื่อนกับมนุษย์เรามาทุกยุคทุกสมัย สามารถเยียวยาจิตใจคลายเหงาได้มากๆ เพราะโดยนิสัยของน้อง สุนัขเป็นสัตว์ที่ขี้อ้อนมากๆ และน้องก็อ้อนมนุษย์ ทำให้มนุษย์อยู่กับสุนัขมาตั้งแต่ไหนแต่ไร สำหรับวันนี้ไอริสก็ขอตัวลาไปก่อน หากเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube ของไอริสด้วยนะคะ